วันนี้เวลา 14:35 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถไปวัดศรีสุดารามเขตบางกอกน้อยทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดเทียนพรรษาและถวายผ่านพุ่มเทียนพระประธานทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระอุโบสถทรงศีลประธานพระสงฆ์ถวายศีลจบทรงทอดผ้าไตร10 ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำศาลาเฉลิมพระเกียรติทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนพรรษาแล้วทรงประเคนพุ่มเทียนถวายแด่เจ้าอาวาสวัดต่างๆจำนวน69 วัดทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาซึ่งวัดศรีสุดารามร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและถวายเทียนพรรษาแก่พระอารามหลวงและอารามต่างๆเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา วัดศรีสุดารามเดิมชื่อว่าวัดชีปะขาวสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดศรีสุดารามแล้วทรงยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ เวลา 14:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 ประกอบด้วยเทียนลอยใหญ่ 39 ต้นและเทียนสลัก 48 ต้น ในโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาณวัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและพระราชทานพระวโรกาสให้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาณวัดธาตุอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น